อ่าสวัสดีครับ อ่าเห็นไหมในมือผมมีอะไรอยู่นะครับ วันนี้ ผมอยากที่จะมาลองสินค้ากันนะครับ ก็คือสินค้าตัวนี้ชื่อว่า เรนาต้านะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ ในเรื่องของการเผาผลาญนะครับ แม้ไม่ออกกำลังกายเลย ก็สามารถที่จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเผาผลาญได้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะผลิตภัณฑ์ดูกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทดลองดูนะครับ ตรงนี้เนี่ย หนึ่งกล่องนะครับจะมีอยู่ที่ สิบ แคปซูลนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับว่าผ่านไป สิบ วันนะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยเรากินแค่วันละหนึ่งแคปซูลจะเป็นยังไงนะครับ แกะกล่องนะครับ จะเป็นซองแบบนี้นะครับ Boost and Burn นะครับ โอเค ตัวกล่องก็ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งกล่องมีหนึ่งซองนะครับ หนึ่งซองจะมีทั้งหมด สิบ แคปซูลนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงภายใน สิบ วันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ โอเค ขอบคุณครับผม
โอเคนะครับ ก่อนที่จะทดลองทานนะครับ เราก็ต้องมีการถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานนะครับ ว่าก่อนทานเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือสภาพนะครับ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์นะครับ ผมก็ได้ทำการแกะผลิตภัณฑ์แล้วก็ทานไปทั้งหมด สิบ วันนะครับ สิบ วันนี้คือทานแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับ แล้วก็มีการกินเข้าไป เป็นปกติเลยนะครับ มาดูผลลัพธ์กันนะครับ หลังจากที่ทานไป สิบ วันครับ ก็อันนี้จะเป็นสัดส่วนนะครับ ถ้าเกิดใครสังเกตดูดีๆนะครับ จะมีเห็นว่าสัดส่วนเนี่ยมันมีการลดลงมานิดนึงนะครับแค่ สิบ วันนะครับ มาดูกันชัดๆเลยนะครับ ภาพต่อภาพกันเลยนะครับ อ่าดูนะครับ ภาพซ้ายคือก่อนทาน ภาพหลังคือหลังทานนะครับ เอวจะคอดมานิดนึง เห็นไหมฮะ ดูจากด้านหลังจะเห็นชัดมากเลยนะครับ อ่ามาดูด้านซ้ายด้านขวากันนะครับอ่าเห็นไหมฮะ พุงจะลดมานิดนึงนะครับ ก็คือมันเป็นการ burn เท่านั้นเองนะครับ ก็คือมันเหมือนกับว่าทานไปแค่เดินก็เหมือนกับ burn แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถแอดไลน์มานะครับ แอดไลน์แอดมานะครับ มาสอบถามข้อมูลผลิตภัณฑ์ได้นะครับ หรือว่าใครสนใจเป็นตัวแทนนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อยากแนะนำจริง ขอบคุณครับผม